80 โล เฮ้อโอ้โห ฮะ วะ80ยังไม่มาอีกเหรอ เฮ้ย เกินไป 40 มาได้แล้ว มาเถอะนะ เฮ้ย มาจริงเอ้ย หลุดไหม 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 หลุด หลุดไม่หลุด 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 อุ้ยตกใจ Hu Tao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  โอ้ my god สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับ และวันนี้ครับเราจะมาสุ่มกาชาตู้ Hu Tao Rerun ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นการ rerun ครั้งที่ 2 ของ Hu Tao แล้วนะครับ และเป็นการ rerun ในรอบปีเลยก็ว่าได้ที่ Hu Tao หายไปนานมาก ในที่สุดตัวอวยผมลูกรักผมที่ผมอวยมากที่สุดเขาก็กลับมาแล้วนะครับ แน่นอนว่าผมเองนั้นก็ต้องเปิดอีกแล้ว เพราะว่าผมให้คติประจำใจในการที่ว่าจะเปิด Hu Tao ก็คือทุกครั้งที่ Hu Tao rerun นะครับเราจะปลดไปทีละสี และวันนี้เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นนะครับว่าผมจะได้สีทองเป็นตัวอะไรกันแน่นะครับผมเพราะว่าผมมีเรียกได้ว่าสุ่มไปลึกมากๆแล้ว แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปสุ่มกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการ ID ดองเพชรเพื่อจะไปสุ่ม Hu Tao หรือเป็น ID ที่มี Hu Tao เลยก็มี ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ tcgameplay.com หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ TC Online แถมยังมีประกัน ID 30 วันหลังจากสั่งซื้อด้วยนะ และใครที่ต้องการเติมเพชรคุ้มๆเนี่ย ทางร้านก็มีรับเติมเกมด้วย บอกเลยว่าผมไปใช้มาแล้ว คุ้มมาก คุ้มจริงนะครับ มีทั้งแบบ UID และ ID Pass และมีใบเสร็จทุกครั้งที่สั่งซื้อนะครับผมและประกันในเรื่องของความปลอดภัยอย่างแน่นอน ใครสนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ใต้คลิปเพื่อไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ วันนี้ไม่ได้มีแค่ ID ผมคนเดียวนะ จะมี ID คนอื่นๆด้วยนะครับ ที่จะมาเปิดให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ เดี๋ยวไปเริ่ม ID คนอื่นก่อนดีกว่านะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย มากันที่ ID ที่ 1 นะครับผมนี่เลยนะฮะID แรกนะครับ นี่เลยของน้องคนนี้เลยครับ เสงเคงนะฮะดูกันดีกว่านะครับว่าจะได้เยหลันหรือเปล่า คือเขาให้เปิดเยหลันนะครับID น้องคนนี้เขาให้เปิดเยหลันเนาะซึ่งมาดูนะครับ นี่เขามี 103 โลเลยนะครับ ประวัติการสุ่มพาไปดูกัน ประวัติการสุ่มนะครับ โอ้โหเพิ่งได้พี่แต้มไปไม่นานนี้ 6 โล ตายแล้ว 6 โลเองนะครับผม ซึ่งจะได้หรือเปล่านั้น เอาละขึ้นอยู่กับดวง งั้นเอาเลยแล้วกันเนาะ มา ประโยคเดิมๆ ที่เคยพูดไว้ทุกๆ EP กลับไปอีกครั้ง สีทองจงมา สีทองมาเลยได้ไหม โอ้โหม่วงว่ะ สีม่วงอ่ะ น่าจะเค็มนะเนี่ย โอ้ยได้เปิดโตสีอะไรแล้วอะ โอเคครับ16 โลผ่านไปนะครับสะใจมากความเคลมนี้เฮ้ยไม่เป็นไรเผื่ออาจจะออกในอีก10 โลถัดไปนะฮะ26 โล3 4มาได้เลยเยหลันจงมาเยหลันเยหลันโอ้โหม่วงอีกแล้วโอเคครับ skip เลยแล้วกันนะ โอ้หนิงกวง26 โลแล้วต่อไป36 โลนะครับผมสีทองจงมา ประกายเป็นม่วงอีกแล้วอะ36แล้วนะครับเปยโตอีกแล้วด้วยนะฮะ เฮ้ย36แล้วนะจะครึ่งหนึ่งแล้วนะ46มา มาเหอะมาเหอะมาเหอะโอ้โหไม่ประกายทองเลยอะ พอพิตตี้เหรอเนี่ยอุ้ยชิโนบุมาเฉย ต่อไป56 โล เยหลาน come on 56แล้ว โอ้ได้ซิงคิว56 โลแล้วว่าทุกคนยังไม่มาอีกอ่ะโอเค66 โล จัดไป สอบพิตตี้จ้ะ สอบพิตตี้เลยจ้ะ โอเคจ้าสอบพิตตี้จ้า แล้วเขาไม่มีการันตีไงประเด็น เอาละต่อไปมันจะเป็น76นะครับซึ่งทองแน่ๆเลยคิดว่าแต่จะได้เยหลันหรือเปล่าไป จัดไปทองไหม ยังไม่ทองอีกโห76แล้วยังไม่ออกอีกลึกมาก ลึกมากครับผม ตายแล้ว76ก็ยังไม่ออกเลยจ้าแล้วลึกไง <laughs> มันลึกไง76แล้วไม่มาอีก งั้น86โลต้องมาแล้วแต่จะเป็นยี่หลันไหมไปดูกัน โถค้างด้วย มาเลย ยี่หลันไหมนะ อุ้ย เป็นไงล่ะโลแรกเลยพี่ double เยหลัน เบิ้ลทองนะเบิ้ลทอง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  ทุกคนลุ้นกันว่าจะได้เบิ้ลไหม อุ้ยม่วงทอง ทอง ทอง ทองโอ้โหหมดแล้วอะ ไม่ทองเลยว่ะ โอ้โหได้โลที่77นะครับเยหลันดีใจด้วยนะครับโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้โลเหลือแล้วทางด้านของน้องเจ้าของไอดีก็บอกมาว่าให้เปิดต่อเลยนะครับเมื่อกี้19เอ้ยเมื่อกี้9แล้วต่อไปเป็น19นะครับ ทองต่อเลยได้ไหมล่ะ โอ้ยไม่ออกแล้วว่า19แล้วจ้า29โล ไม่มาแล้วว่า โห29แล้วเดี๋ยวนะผมขอแลกให้น้องเขาก่อน โอเค39ทองเถอะนะ นะทองเถอะทองทองโอ้โหไม่ทองแล้วว่าม่วงอีกแล้วอะ จบละ โอ้โหหน้าตู้3ตัว <laughs> อันนี้คือได้หน้าตู้3ตัวเลยนะ4ดาวเนี่ย โอ้ไม่ทองแล้วว่าเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังมีโอกาสอยู่ยังมีโอกาส ต่อไปโลที่40นะครับผม40 skip เลย เออ C1 skip เออ C2 skip โอเคนะครับ เดี๋ยวพี่สุ่มถาวรให้ด้วยแล้วกันนะครับไหนๆก็ไหนๆละอ่ะ โหโอ้25เอ้ย3 35 40 45 50 55 60 65 65 โลแล้วลึกเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะสุ่มให้เลยแล้วกันนะฮะ66 67 68โอ้ขาขึ้นเลย69โอเค นะครับผมเรียบร้อยนะครับแต่ว่าก็ได้เยหลันแล้วนะครับถึงแม้ว่าอยู่ในซอฟพิตตี้เนาะก็ยังดีที่ไม่หลุด rate นะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ ID คนถัดไปกันเลยดีกว่าครับมากันที่ ID ที่2ครับผมเป็น ID รองของน้องเรนนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่ามีให้สุ่มกี่โลอะไรใดๆบ้างนะครับ นี่เลยอุ้ยก็เยอะอยู่นะเยอะอยู่นะฮะค่อนข้างเยอะอยู่พอประมาณเลยนะครับแล้วเขาก็ให้สุ่ม Hu Tao ด้วยนะครับผมไหนดูประวัติหน่อยซิมาดูประวัติกันนะครับ อ้าวเพิ่งสุ่มไปประมาณ30โลนะครับแล้วก็มีการันตีด้วยเพราะครั้งที่แล้วหลุดเป็นทิงนาลีนะฮะ30โลเฮ้ยมีโอกาสออกอยู่นะอย่างเงี้ยมีโอกาสออกอยู่นะครับงั้นเราเริ่มเลยดีกว่า Hu Tao จงมา40โล หุยค้างแบบนี้ทองแน่เลยอะ โหไม่ทองว่ะ ตกใจหมดนึกว่าทอง เพย์ skip นะฮะอุ้ยได้เฮโซด้วย นะครับผม ต่อมา50โลแล้ว มาอุ้ยมันค้างอีกแล้วอะ <laughs> อย่าค้างแบบนี้บ่อยสิ โอ้ไปโต ต่อไป60โลครับ เนี่ยน่ะชอบมีการค้างตลอดอุ้ยทองอุ้ยมาเร็วมา อุ้ยมาก่อน60โลใช่ไหม อุ้ยเอาว่ะเอาว่ะ อุ้ยโลอุ้ยเอาว่ะ เฮ้ยคือได้ Hu Tao แน่นอนเพราะว่ามีการันตีนะ สวยงาม อุ้ย ดีใจด้วยนะครับน้องเลน เย้อุ้ยมาเร็วอ่ะมาเร็วอยู่นะ อุ้ยมาเร็วมากเลยอ่ะโอเคเลย อ่ะแล้วเมื่อกี้นะครับน้องเจ้าของไอดีบอกว่าให้สุ่มเย่หลันต่อเลยนะครับงั้นเราจะไปเย่หลันกันต่อเลยนะครับเริ่มเลย ไม่รู้ว่ากี่โลแล้วแต่ก็นั่นแหละค่ะประมาณไม่ถึง10เนาะ มาเลยได้ไหมล่ะมาเลยมาเลยแน่จริงก็มาเลย โหนึกว่าจะมาเลยเถอะเอ้ย โอเคต่อไปประมาณ20โลนะครับ อุ้ยนึกจะแบบเห็นอีกทองหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยสินหยาน30โล โอ้ย ไม่มาไม่เป็นไรฮะแลกก่อนแลกเลย ไปอย่างยาวๆนะปึ๊บ อุ้ยตกใจหมดโหไปโตอีกแล้ว โอเค อีกโลนึง เรียบร้อยนะครับ ถือว่า อุ้ยมีตรงนี้สุ่มอีกสัก5โลแล้วกัน อันนี้เพิ่งได้ไปหรือเปล่าอ๋อนี่ไงเพิ่งได้ไปนะฮะ2 3 4 5 6 7โอเคเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ถือว่า complete นะ ได้ Hu Tao มาด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่ ID ถัดไปกันเลยดีกว่าครับ เข้าสู่ ID ที่ 3 กันแล้วนะครับผมนี่เลย ID ของน้องลินหมูนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่ามีให้สุ่มกี่โลใดๆบ้าง ไหน โอ้ เยอะมากเยอะอยู่นะ เยอะอยู่มากๆเลยอยู่เนาะ เดี๋ยวดูประวัติหน่อยสิ อุ้ยประวัติเพิ่งได้นาฮิด้าไป โอ้5โลอยู่เลยนะฮะ โอเค Hu Tao C1 เนาะจัดไป ขอให้ได้ขอให้โดนเริ่มเลยแล้วกันนะ Hu Tao C1 come on มาได้เลยอุ้ยไม่ทอง15โลแรกไม่ทองนะครับไม่เป็นไร จะคลิปไปเลย โอเคไม่ทองไม่ทอง ต่อไป25โลนะครับสีทองมาได้แล้ว ไม่ออกไม่ออกนะฮะไม่ออก25แล้วนะจ๊ะเมื่อกี้25เนาะต่อไปก็ต้องเป็น35โลนะครับมา ไม่มีประกายทอง skip ต่อมา45โล จัดไป ไม่ประกายทองอีกแล้วจ้ะ45คือครึ่งทางแล้วนะครับ โอเคต่อมา55ทุกคน โอ้ยซอพิตตี้อีกแล้วเลยว่ะทำไมวันนี้แบบเปิด EP นี้คือซอพิตตี้นะเนี่ย65เฮ้ยมาแล้วเอาแล้วจะหลุด rate หรือเปล่าจะหลุดไหมอะ จะหลุดไหมจะหลุดไหม จะหลุดไหม หลุดไหมหลุดหลุดไหมหลุด เฮ้ยจะหลุดไหมอะ โอ้โหมา65แน่เลย มา65แน่เลย อุ้ยตกใจ อ๋อ my god <laughs> นั่นไง <laughs> Hu Tao หน้าตาแปลกๆนะ <laughs> อุ้ยหลุดเลทเป็นโมนา ไม่นะ โอเค ต่อเลยแล้วกันเนาะ โอเคไม่เป็นไรถือว่า reset ไป10โลแรกทองอีกรอบปะ10โลแรกทองอีกรอบมา โอเค เกลือ20โอเคไม่มีประกายทองแล้ว30มาเลยได้ไหม ไม่มานะครับ40โล โหไม่มีประกายทองเลยอ่ะ50 โลแล้ว โหซอพิตตี้อีกแล้วเหรอ60 โล โหถ้ามาลึกขนาดเนี้ยขอแบบเบิ้ลๆได้ไหมเบิ้ลทองเนี้ย70 โลแล้วครับผมมา70แล้ว โอเคซอพิตตี้นะครับอันนี้ แล้วก็80 โล เฮ้อโอ้โห ฮะ วะ80ยังไม่มาอีกเหรอ เฮ้ยเกินไป80ยังไม่มาอีกทุกคน บ้าไปแล้วน่ะ เฮ้ยลึกเกิน80ก็ยังไม่มา โอเคครับ90ขอเบิ้ลเลยอ่ะขอเบิ้ลถ้ามาลึกขนาดเนี้ยขอเบิ้ล เบิ้ลนะ double ทอง triple ทอง81เออนั่นแหละ เบิ้ลได้ไหมอ่ะเบิ้ล เบิ้ล เบิ้ลเปิดอย่างเร็วๆฮะโหไม่มีเบิ้ลเลยอ่ะอุ้ยตกใจหมด จะเบิ้ลให้เลยไม่ได้หรอ โอ้มาโลที่81ลึกจัดนะครับ Hu Tao ลึกเกิน เราศรัทธาใน10โลตรงนี้นะครับว่าน่าจะมาต่อนะฮะโอเคไป เนี่ยแหละจากเมื่อกี้มันเกลือแล้วรอบนี้10โลแรกออกทองเลยเยหลันมาเลยมาเยหลันมา โอ้โหไอ้ม่วงว่ะไอ้ไม่ทองอ่ะ จบแล้ว โอ้ยแต่ละ skip เลยแล้วกันโอ้โห เค็มเหลือเกิน โอเคอีก1โลไปเยหลันเยหลันโอ้โหไม่ออก อ่ะสุ่มตู้ถาวร เฮ้ยเดี๋ยวนะตู้ถาวรเขากี่โลแล้วเนี่ยยังไม่ได้รู้ไม่รู้เรื่องเลย อุ้ยมีได้ลิซ่าด้วยหายากมาก35 36 37เมื่อกี้สุ่มไปเป็น38นะครับอ่ะ39มาทองในตู้ถาวรได้40 41 42 43โอ้โหขาวเยอะเกิน44จบแล้วเค็มมากเลย <laughs> โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ID ที่3เดี๋ยวไปดูที่ ID ถัดไปกันเลยดีกว่าครับและมากันที่ ID ที่4กันแล้วนะครับผมนี่ชื่อว่าเต้าหู้นะ ID ของน้องโยนั่นเองนะครับผมปะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีให้สุ่มเท่าไหร่ใดๆบ้างไหนดูเซ โอ้ยมี40โลพอดีเลยนะ ไหนดูซิว่ามีประวัติไปเท่าไหร่แล้วนะครับ10 15 20 25 30 35โอเค30โลอุ้ยก็ใกล้ใกล้อยู่นะใกล้ใกล้แบบใกล้เลยนะครับ30โลเนาะเมื่อกี้ดูไม่ทันว่ามีการันตีหรือเปล่า โอ้มีการันตีด้วยนะครับได้ดีลุกไปโอเค ขอให้มาเร็วเลยแล้วกัน40โลมา3 4สีทองจงมาเลยนะมาเร็วๆหน่อยได้ไหมโอเคม่วงนะครับ โอเคครับ50แล้ว50แล้ว ก็ยังเหมือนเดิมครับ60อุ้ยมาแล้วอุ้ยมาเร็ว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 น้อง Hu Tao มาเร็ว เฮ้ยได้อยู่นะมาเร็วอยู่ ถือว่ามาเร็วอยู่นะครับ ได้แล้วน้องโย ดีใจด้วยนะฮะ เย้ อุ้ยยังเหลืออีก10โลอ่ะ สุ่มให้น้องเขาไปเลยแล้วกันเนาะ ไปอีก10โล70เอ้ย10สิ10 10 10โอเคนะครับม่วง อ่ะ เดี๋ยวแลกให้น้องเขาหน่อยแล้วกัน มา ไม่ใช่ว่าแบบมาอีกทองนึงนี่นะ แต่ยังไม่เคยออกเร็วเลยอ่ะ EP นี้ที่ทำมาเนี่ยนะครับทุกคนที่ดูมาถึงตอนเนี้ยยังไม่มีสุ่มแบบออกเร็วเลยอ่ะ คือแบบไปประมาณสัก60-70ตลอดอะไรเงี้ย โอ้โห แซกมาเฉย โอเคสุ่มต่อนะครับเอาให้สุดเอาให้สุดนะฮะ โอเคฮะ ไปถาวรซะหน่อย ถาวรอีก แล้วก็ถาวรอีก โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่ายังดีที่ได้ Hu Tao มาเลยนะฮะประมาณโลประมาณ60นะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดู ID ที่5กันได้เลยครับ มากันที่ ID ที่5นะครับและสำหรับ ID นี้ค่อนข้างที่จะแบบว่า present กับทุกคนเลยเพราะว่าเป็น ID Reload ที่ได้จากร้าน TC Online นะครับผมหรือว่า tcgameplay.com นั่นเองนะบอกเลยว่าเฮ้ยร้านนี้ดีมากจริงๆผมรู้สึกว่าเป็นร้านหนึ่งที่คุ้มมากๆนะครับอย่างที่บอกไปเนาะถ้าใครสนใจนะครับตอนที่ช่วงก่อนที่จะสุ่มกาชาผมได้พูดรายละเอียดไว้แล้วนะครับไปย้อนดูได้นะโอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี้เลย เลเวล10ด้วยนะคะไม่ต้องถามนะคะว่าประวัติการสุ่มคือไม่มีเลยนะฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับเราก็ต้องสุ่ม Hu Tao อยู่แล้วแต่โลเยอะมากดูดิเห็นปะจุกมาก 20,000 โอ้โหเยอะจริงๆนะฮะเดี๋ยวเรามาสุ่มตู้นี้เป็นล้างเกลือกันดีกว่าก่อนหน้านี้ตั้ง 3-4 ID มาคือแบบมาฟอพิตตี้ตลอดไม่เคยมาเร็วเลยนะฮะเพราะฉะนั้นฉันคาดหวังสูงมากนะ โอเคจัดไป10โลแรกล้างเกลือ ล้างเกลือจริงนะ ล้างเกลือ นั่นแหละแล้วหลังจากนี้ต้องทองนะหลังจากนี้ต้องทองแล้วนะถ้าหลังจากนี้ต้องทองแล้วนะโอเค ไปไม่เป็นไรล้างเกลือไปก่อนโอเครู้เรื่อง โอ้ได้เป็นเน็ตด้วยโอ้โชคดีนะเนี่ยเริ่มต้นได้สวยนะครับมาครับและคราวนี้เมื่อกี้เราล้างเกลือแล้วรอบนี้ต้องมาละ10โลแรกทองเลย3 4สีทองจงมา ไม่มาว่ะประกายม่วงอีกแล้ว โอ้ได้สิ่งคิวแล้วด้วยมาโอเค20จัดไป ม่วงใช่ไหมได้ ดูซิมันจะม่วงสักแค่ไหน30จะดูซิมันจะม่วงอีกสักแค่ไหนก็ยังม่วงอยู่ดี โอ้จะได้ซิงคิวอีกแล้วนะฮะ โอ้ยม่วงอีกแล้วอ่ะ40มาได้แล้วมาเถอะนะ เฮ้ยมาจริงเอ้ย หลุดไหมหลุดไหมหลุดไหมหลุดหลุดไม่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 หลุด อุ้ยตกใจ Hu Tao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  โอ้ my god อีกแล้วเหรอ แกจะหลอกหลอนฉันอีกแล้วเหรอเมื่อกี้แกก็มาอีกแล้วนะมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเกินไปอ่ะแล้วเป็นอย่างนี้อีกแหละโอ้ หลอกหลอนจังวะโมนา <laughs> อีกแล้วมันชอบเป็นอย่างเงี้ยเร็วแต่ก็แบบ40โลออกเร็วนะแต่นั่นแหละฮะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร10โลแรกจากนี้มาเลย โอเคเกลือ ไม่เป็นไรครับต่อครับ20โล อู้สามม่วงสวยนะ30โล40มาเลยได้ไหมเนี่ย40เลยมา40ไม่มาแล้ว ไม่มาแล้ว50มา ไม่ออกอะตัวพิตตี้แน่เลยอะอีกแล้ว60แล้ว โอ้ซอพิตตี้อะ70โล ตายซอพิตตี้ครับผมถ้าซอพิตตี้ขอนะ2ทอง3ทองเถอะไม่เคยมีเลย80โลการันตีแล้ว มาแล้วอันนี้คือได้แน่ๆนะครับแต่ว่าจะได้เร็วได้ช้าแล้วจะมี double ไหม ไหนหลังจากนี้ลุ้นต่อลุ้นต่อ อุ้ยตกใจหมด ตกใจหมดเมื่อกี้ไม่มีแล้วนะครับ เย้ได้ Hu Tao แล้วนะฮะโอเคนะ โอเคนะครับก็ได้อยู่เลยมั้งถือว่าได้แล้วมั้ง แล้วก็ผมจะไปสุ่มเย่หลันต่อนะฮะสุ่มเย่หลันต่อเมื่อกี้ Hu Tao ไปแล้วนะฮะลึกด้วยนะครับรอบนี้เย่หลันมาเลยได้ไหม10โลแรกมาเลยเย่หลันมา ม่วงอีกแล้วจ้าโอเคไม่เป็นไรนะ20 โอ้ยจะอุ้ยจะมาอันนี้ไม่ได้เลยเหรอแบบ30เยหลาน โอ้ไม่ทองแล้วอะ40โหอะไรอ่ะ50 50แล้วโอ้ยไม่ออกอุ้ยแต่นายน้อยออกเยอะมากเลยนะซิงคิวอะ ไอดีถือว่าเริ่มต้นได้ดีเนี่ย พอไหม60ไม่ออกเลยอ่ะ สุ่มไปอีกสักหนึ่งโล61อุ้ยตกใจอุ้ยทำไมได้บ่อยมาก62อุ้ยม่วงอีกแล้วโอ้โหเกินไปเกินไป ในน้อยปะเนี่ยโอ้ตกใจนี่กวงก็ออกบ่อยอยู่นะ โอเคนะครับ แล้วก็มาตู้ถาวรบ้างนะฮะจัดไปทองเลยทองเลยทองมาโถย โอ้สุโครส มาแล้วก็โลสุดท้ายนะครับ จบ ไอดีรีโลนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยทุกคนเพราะว่าสิ่งที่ผมเห็นอะคือทุกคนดูนี่นะ What เยอะจัด ซิง QC อะไรเอ่ยดูซิ ซิง QC 6เลยเหรอ เฮ้ยเกินไป โหไอดีเริ่มต้นนะซิง QC 6อะ ไอดีนี้ถือว่าเริ่มต้นได้ดีมากๆเลยนะครับ จริงๆเริ่มต้นได้โอ้โหแล้วหนิงกวง C5 ตายแล้วหนิงกวงก็ C5 แล้วด้วยโอ้โหแล้วดูดิตัวละครนะเริ่มต้นเยอะมากเนี่ยมีโมนามี Hu Tao ให้แล้ว โอ้มีบาบาร่าซิงคิวเบนเน็ตก็มีด้วยซิงหลิงก็มีอีกครบบอกเลยว่าไอดีนี้อย่างครบ โอเคครับทุกคนและเข้าสู่ ID สุดท้ายแล้วนะครับต่อไปนะครับจะเป็น ID ผมเองนะครับที่เป็น ID หลักแล้วนะครับก็มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าครับและมาถึง ID คนสุดท้ายแล้วไม่ใช่ใคร ID หลักผมเองครับนี่เลยเอาละ Hu Tao ผมมีแล้ว C1 แล้วด้วยซึ่งเราจะไป Hu Tao C2 อย่างที่เราเกริ่นไว้ตอนช่วงต้นคลิปนะครับ อุ้ยมาแล้ว <laughs> ตื่นเต้นฉันตื่นเต้นยิ่งกว่าคนอื่นอีกนะอันเนี้ย <laughs> ให้ทุกคนดูเป็นหลักฐานก่อนนะครับ6 7 8 9 10 11 12 70 75โลทุกคน75ไม่มีการันตีด้วย <laughs> มันออกแน่นอนจะเป็น Hu Tao เปล่าวะเอาแล้วนะ3 2 1ขอต้อนรับ Hu Tao C2 C2 มาแล้ว Hu Tao C2 Hu Tao C2 Hu Tao C2 นะอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ เสียงแบบไปแล้วนะ อุ้ย77 Oh my god เกตามาหลอกหลอนฉันอีกแล้วโอ้โห โอ้โห ทุกคนสุดเลยผมสุดเลยผมสุดเลยครับจังหวะนี้มันหลอกหลอนผมอีกแล้วผีไงฉันผิดพลาดฉันไม่น่าเอามาเลย ขอปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์นะ1 2อุ้ยตกใจ ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์ทอง 2 3 4 5อุ้ยตกใจอีกแล้วปาฏิหาริย์ทองได้ไหมอะ โอ้หมดแล้วว่ะ <laughs> Hu Tao C2 เปลี่ยนไปอ่ะโอ้โห โหดมากเก่งมากนะโอ้โห ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะ ยากแล้วอ่ะ พอไหมอ่ะ โอเคไป โอ้ไม่ออกแล้วอ่ะ เศร้าแล้วอ่ะ มันเหมือนไม่มีแรงอ่ะทุกคนเอาจริงตอนนี้แบบ โอเค จ้ะ ทำไมอ่ะแล้วทำไมคนอื่นเขาได้ทำไมตัวเองไม่ได้อ่ะไม่เข้าใจอ่ะโอ้โหทุกคนดูนะผมแล้วหมั่นไส้มันนี่ หมั่นไส้จริงๆนะทุกคนดูนะสิ่งที่ผมได้นะ โอ้ดู C4 ไปแล้วโอ้โหบ้าไปแล้ว มาทำไมนักหนาเนี่ยฮะมาอะไรนักหนาเนี่ยโอ้ยเบื่อหน่ายเหลือเกินมาอยู่นั่นแหละคนต้องการจะเอา Hu Tao แล้วตัวอวยเนี่ยตัวอวยไม่เคยจะออกมาให้เลยฮะหมั่นไส้อ่ะมันโลดเต้นหรอไปไป ไป ครับทุกคนโอ้โหบอกเลยนะครับมีทั้งเกลือมีทั้งดวงหลายอย่างสารพัดสารเพนะฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไรอีกอย่าลืมติดตามกันด้วยนะวันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายพร้อมกับน้อง Hu Tao สุดน่ารักของผมไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับไซโยนาระ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้